สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับหนึ่งวันของบูมนะครับ <laughs> เป็นการแบบว่ามาว่ายน้ำช่วงเย็นๆตอนประชุมงานเสร็จ ไง เป็นไงเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูขึ้นบนสระเลยนะครับ ถ่ายบ่อยแล้วว่ายน้ำอ่ะ ยังไม่พาแบบ เดินชมบรรยากาศสระเลย ไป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  ไปดูกัน เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะครับ <laughs> ขึ้นไป ไปเร็ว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  เนี่ยครับคุณ อ๋อ ใช้ได้นะ ไปไปเราไปหาลู่ลงดีกว่า ผมว่าตรงนี้แหละ ลู่ที่สี่นี่แหละน่าโอเคสุดละ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศคร่าวๆนะครับกันให้ให้ดู ยังไม่ได้ถ่ายให้หมดหรอกเพราะว่ามันจะน่าเบื่อเกินไป ไปแล้วครับไปเลยครับ ว้า เย็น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  อ่า หนาวหนาวหนาวครับหนาวมาก เดี๋ยวเราจะว่ายประมาณสัก สักห้ารอบหรือหกรอบหรือเจ็ดรอบประมาณนี้แล้วกันรอบหมายถึงไปแล้วกลับหนึ่งนะนับหนึ่งก็คือเราว่ายอย่างเงี้ยแหละ อืม เผื่อมีแบบว่าสาวๆมาดูคลิปไง ก็ต้องแบบ มีอะไรอะไรโชว์หน่อยเนาะ <laughs> แล้วครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศคร่าวๆตอนว่ายให้ดูนะครับ เป็นไงครับ รวดเร็วไหมครับ วันนี้ก็ เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับครับ ช่วงเย็นของบูมเหมือนกันหนึ่งวันของบูมพูดบ่อยแล้ว น่าเป็นแบบช่วงเย็นของบูม เป็นไงครับ ว่ายน้ำสดชื่น ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ และ อย่าลืมติดตามผลงานของผมใหม่ๆได้ ช่องที่ Zilly Boombup นะครับ บ๊ายบายครับ